ไม่ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นทุกคนไฟมันไหม้ ตอนนี้ไฟไหม้นะทุกคน
ยิ่งกว่าพี่อีก
ไฟไหม้ที่โรงงานไหนไม่รู้แต่ที่แน่ๆอาจจะออกข่าวด้วยก็ได้ เพราะว่าซอยเราไม่ได้ออกข่าวมานานแล้วออกข่าวตอนนั้นอะเท่าที่ผมจำได้ใช่ไหมมี ตอนที่ออกข่าวตอนนั้นก็คือเหมือนมีแบบ
แล้วอะไรมาเรียกมีด้วยฮะ
พนักงานก่อสร้าง มีอาคารก่อสร้างมีคนก่อสร้างอาคารพาณิชย์ตรงแถวๆ
ยิ้มก่อนเร็วยิ้มยิ้ม
ตลาด ตรงแถวๆเซเว่นอีเลฟเว่นบางคูรัตอะ
ยิ้มก่อน ฮะ
ตรงแถวๆเซเว่นอีเลฟเว่นบางคูรัตเขาสร้างอาคารพาณิชย์ใช่ไหม
เนี่ยไม่ไปตรงนั้นเนี่ย มานี่
ไม่ตอบ ใช่ไหมมามีที่เขาสร้างอาคารพาณิชย์อะตรงแถวๆซอยกันตนาบางคูรัตอะ
อย่าลง
ตรงนู้นอะแถวๆถ้าเลี้ยวไปทางนี้แล้วตรงไป ใกล้ๆกับตลาดบางคูรัตมันจะมีอาคารพาณิชย์อยู่ แล้วมันเคยมีคนก่อสร้างอาคารพาณิชย์คนหนึ่งอะ
ตอนนี้อย่าเดามั่วผมทำอะไรเนี่ย
ฮะ
ทำอะไรอยู่
อัด
เอ้ามามี่ด่าผมไปแล้ว
ไม่เป็นไรหรอก แล้ว ทีนี้ก็ อะไรนะไอคนที่
ถ้าผมไม่มั่นใจอ่ะ
ไม่ใช่สิไอ
ผมอย่าเดาสิ
ไม่ได้เดาผมไม่ได้ฟังข่าวมาแล้วไอคนที่สร้างตึกอาคารพาณิชย์เนี่ยโดนเหมือนตึกมันทรุดอะ
อันนี้คือผมพูดถึงเรื่องข่าวเหรอ
ใช่มันตึกมันทรุดลงมาแล้วมันก็ ทับไอคนงานคนนั้น
เอ้ามันเกี่ยวอะไรกันนี่ผมคุยเรื่องอะไรกันแน่เนี่ยเมื่อกี้ผมยังคุยเรื่องไฟไหม้อยู่เลยมิงง
ข่าวเนี่ย ไม่ไฟไหม้เนี่ยผมบอกให้ฟัง เพราะว่าอันนี้มันเป็นเรื่องข่าวเดียวที่ผมเคยได้ยินเกี่ยวกับซอยกาญจนา
อ๋อ
อันนี้คือน่าจะเป็นข่าวที่สองแล้วแหละมั้ง แล้ว นั่นแหละครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะว่าได้ฟังข่าวเช้านี้ที่หมอชิดมาก็ไม่รู้ว่าทำไม แต่เสาเข็มมันน่าจะไม่ดี
ลูกมาอยู่ในบ้าน
อะไรแค่นี้นะคะสำหรับเหตุการณ์ไฟไหม้นี้ วันนี้คือวัน
แค่นี้เองเหรอ
ไม่
พูดเรื่องอื่นซะยาว
วันนี้จะบอกให้ว่าไฟไหม้วันนี้วันที่ วันนี้วันที่อะไรนะมี
วันที่29ครับ
ใช่วันที่19วันที่19เดือน เมษายน ปี2024นะครับ เป็นเหตุการณ์ที่ ผมไม่รู้ว่าจะมีใครเสียหรือเปล่าแต่ผมหวังว่าขอให้ทุกคนรอด
ขอให้ทุกคนปลอดภัย
ใช่ อินชาอัลลอฮ์แค่นี้นะครับ